วันนี้นะครับเรามาเจอกันช่วงเย็นๆนะครับ นะครับ วันนี้นะครับพามาดูเจ้าเวฟ 110i ปี 2014 คันนี้นะครับ เนื่องจากว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ อุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ นี่ พี่ๆน้องๆดูนะครับ นิดหน่อยนะครับ ไปชนท้ายนะครับ รถตุกๆนะครับ ไม่มีไฟนะครับ ประมาณ 4 ทุ่มกว่านะครับ เป็นรถของเพื่อนเจ้าทีนนะครับ นี่รถเจ้าจุกนะครับ มากินข้าวนะครับที่บ้านนะครับ บ้านผมนะครับ <coughs> กินในย่างกันนะครับ ก็ กลางคืนนะครับ ก็แยกย้ายกันนะครับ นี่นะครับ ไปถึงสาย 5นะครับ ก็ ตื้มเดียวนะครับ รู้เรื่องเลยนะครับ นี่นะครับ เจ้าของนะครับยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยนะครับ ยังรักษาตัวอยู่นะครับ ยังเจ็บนะครับ วันนี้นะครับก็น่าจะมีการผ่านะครับ ที่ขานะครับ ของน้องเขานะครับ นี่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ช่วงนี้รถมันเยอะนะครับ ประมาทไม่ได้นะครับ <coughs> ทีนี้เรามาดูนะครับ นี่ ไล่ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ หน้ากากบนนะครับ ชิวบนนะครับ นี่ รถคันนี้นะครับ เคยประสบอุบัติเหตุแบบนี้มา3รอบแล้วนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่3นะครับ นี่นะครับ นี่ ตัวนี้เป็นของเทียมนะครับ นี่นะครับเพิ่งเปลี่ยนออกนะครับ ไม่นานนี่เองนะครับ จานฉายนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็แตกหมดนะครับ เละหมดนะครับ บังโคลนหน้า นะครับ ท่อนหน้าบังโคลนหน้าท่อนหลังนะครับ นี่แตกหมดเลยนะครับ นะครับแฮนด์นะครับ ก็ เบี้ยวนะครับ นี่นะครับ เบี้ยวหมดเลยนะครับ อ้าวไปไหนคุณเมฆ ฮะ มาใส่ยางใส่เองวะ ทีนี้ นี่กุญแจนะครับ ก็เบี้ยวนะครับ ไปทำลูกใหม่นะครับ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับ ชุดแฟริงนะครับ ไฟเบอร์นะครับ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เบาะเบอะขาดหมดนะครับ นี่ไม่มีเหลือนะครับ นี่เห็นไหมครับ บอกว่าเพิ่งทำมานะครับ ได้ไม่นานนะครับ มาดูทางนี้ก่อนนะครับ นี่ พามาดูตรงนี้นะครับ นี่ เคยมีรอยดัดนะครับ นี่เคยมีรอยดัดมาก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่เคยอุบัติเหตุนะครับ นี่ นะครับนี่ ตัวถังนะครับ หักงอนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ มีการดัดตัวถังไปแล้วนะครับ หลายรอบนะครับ จกนะครับ ไปหมดไฟเบอร์ชุดหน้าตัวล่าง ไม่เหลือนะครับ ตัวบนก็ไม่มีนะครับ บังโคลนบังอะไรไปหมดเลยนะครับ นี่นะครับ หักนะครับ ไม่มีเหลือนะครับ <coughs> นะครับ ไฟท้ายนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับนี่ห้อยตรงเน่งตรงเน่งนะครับ นี่ มีบาทดึงให้เหลืออีกนะครับนี่ โอ้นะครับ ยังไงนะครับก็จะอัปเดตให้ดูนะครับ ตอนทำใหม่นะครับสั่งอะไรนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็มีรถรุ่นเดียวกันนะครับ คันนั้นนะครับก็มาแต่ซากนะครับก็ทำเสร็จไปนะครับ อย่างที่นำเสนอนะครับ รวมไปรวมมานะครับโอ้ คันนั้นนะครับก็ 20,000 กว่าเลยทีเดียวนะครับ คันนี้ก็น่าจะหนักหนานะครับก็คุยกับพ่อเจ้าจุกนะครับเมื่อเช้า ก็ ยังไม่ได้ตกลงปลงใจนะครับจะทำหรือยังไงนะครับก็ มัวไปเยี่ยม คนขับก่อนนะครับ ใช้รถใช้ถนนนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ รถรามันเยอะนะครับช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงนี้นะครับช่วงหลังๆมานี่นะครับ โอ้10 ปี 5 ปีให้หลังมาเนี่ยนะครับรถเยอะมากนะครับผม เรียกได้ว่า โชว์รูมนะครับแถวๆบ้านผมนะครับก็โอ้ไม่ว่าจะเป็นยามาฮ่าหรือฮอนด้านะครับจำหน่ายดีนะครับต่อเนื่องนะครับ คนไทยไม่ธรรมดานะครับ มีเงินออกรถออกรากันนะครับ ยังไงก็ จะอัปเดตให้ดูนะครับเรื่อยๆนะครับเหมือนกับคันก่อนหน้านี้นะครับนี่วงล้อดุ้ง โอเคนะครับก็ใช้รถใช้ถนนนะครับระมัดระวังกันด้วย สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ